สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องประสิทธิภาพของการเกิดชีสค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นางสาวณัฐนิชาวิเลปนากรค่ะ 2. นางสาวชยานิชคำเงินค่ะ และดิฉันนางสาวประภัสสรวัฒนาถาวรพงศ์ค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันที่บทแรกเลยนะคะ ก็คือบทนำค่ะ ที่มาและความสำคัญของกลุ่มเรานะคะ ก็คือชีสเป็นอีก หนึ่งวัตถุดิบนะคะ ที่ปัจจุบันเนี่ยนิยมนำมาทำอาหาร แล้วก็การทำชีสเนี่ยมีความสำคัญมากเลยค่ะ เราจะแบ่งการทำชีสออกเป็น 3 วิธีนะคะ ก็คือโยเกิร์ตชีสริคอตต้าแบบบ่มในกรดและชีสพื้นบ้านจากเรนเนตค่ะ โดยโครงงานของเรานะคะ จะเลือกการใช้วิธี แบบโยเกิร์ตชีสค่ะ วัตถุประสงค์ของเรานะคะ ก็คือเพื่อทดสอบว่าความเปรี้ยวเนี่ยมีผลต่อการทำให้เกิดชีสเร็วหรือไม่ค่ะ สมมติฐานของเรานะคะ น้ำส้มสายชูทำให้เกิดการแยกชั้นของ curd กับเวย์ได้ในระยะเวลาที่น้อยที่สุดค่ะ หรือว่า เกิดชีสได้เร็วนั่นเองค่ะ ขอบเขตของการดำเนินงานของกลุ่มเรานะคะ ระยะเวลาเราจะใช้ในการทดลองเนี่ย2 วันค่ะ ส่วนตัวแปรที่ศึกษานะคะ ตัวแปรต้นของเราก็จะเป็นน้ำส้มสายชู น้ำมะนาว และไม่ใส่น้ำส้มสายชูและน้ำมะนาวค่ะ ตัวแปรตามก็จะเป็นระยะเวลาในการเกิดชีสค่ะ ส่วนตัวแปรควบคุมนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อนมและโยเกิร์ตค่ะ ปริมาณของโยเกิร์ต ปริมาณของนม อุณหภูมิในการต้ม ระยะเวลาในการต้มค่ะ และสุดท้ายนะคะ นิยามเชิงปฏิบัติการค่ะ ชีสเนี่ยหมายถึงผลิตภัณฑ์จากนม ซึ่งสามารถ เกิดได้จากนมวัวหรือนมแพะค่ะ ที่ผ่านกระบวนการการคัดแยกโปรตีนค่ะ และนำโปรตีนของนมมาทำการผสมเชื้อราหรือแบคทีเรียค่ะ แล้วก็หรือว่าผสมสารอื่นๆ แตกต่างกันไปตามแต่ละประเภทของเนยแข็งค่ะ ซึ่งแตกต่างจากเนยที่ทำจากไขมันของนมค่ะ
ค่ะต่อมานะคะบทที่2ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ การศึกษาประสิทธิภาพการเกิดชีสมีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบว่าความเปรี้ยวมีผลทำให้เกิดชีสได้ภายในระยะเวลาที่น้อยที่สุด พวกเรานะคะจึงได้ ศึกษาข้อนี้ค่ะก็คือ1ความเป็นมาของชีส ความเป็นมาของชีสเนี่ยไม่มีหลักฐานแน่นอนนะคะแต่ว่า มีตำนานกล่าวว่าเมื่อ 6,000 ปีก่อนมีชาวเร่ร่อนนะคะในแถบเมโสโปเตเมียเนี่ยได้ทำถุง จากกระเพาะแพะนะคะแล้วบรรจุนมแพะลงไปไว้บนหลังอูฐนะคะเพื่อใช้เป็นเสบียงอาหารระหว่างเดินทางแต่ในขณะที่เดินทางกระเพาะ อาหารของแพะได้รับความร้อนจากอากาศในทะเลทรายและบวกกับการถูกเขย่าตลอดระยะทางส่งผลให้เอนไซม์เรนินนะคะในกระเพาะสัตว์ไปแยกน้ำและไขมันออกจากกัน เมื่อชายคนนี้นะคะเกิดกระหายจะดื่มน้ำขึ้นมาแต่ว่าก็ ต้องประหลาดใจค่ะเพราะว่าเขาจะพบกับก้อนนมแทนนะคะชายคนนี้ค่ะจึงได้นำนมนะคะมารับประทานเป็นอาหารและกลายเป็นที่มาของการผลิตชีสค่ะ และต่อมานะคะกระบวนการเคมีที่ทำให้เกิดชีสกระบวนการผลิตชีสเริ่มจากการตกตะกอนของโปรตีนเคซีน ซึ่งเป็นโปรตีนหลักในน้ำนมด้วยกรดแลคติกที่สร้างจากแบคทีเรียที่ผลิตกรดแลคติก หรือตกตะกอนโปรตีนด้วยเอนไซม์เรนิน หรือใช้ทั้งสองอย่างร่วมกัน ด้วยความเป็นกรดรวมทั้งการถูกย่อยด้วยเอนไซม์ทำให้โปรตีนเคซีนเสียสภาพ เป็นตะกอนสีขาว มีลักษณะเป็นลิ่มน้ำนมเรียกว่าเคิร์ด มีลักษณะคล้ายโยเกิร์ต กรองส่วนที่เป็นเคิร์ด ไปทำชีส ส่วนของเหลวที่เหลืออยู่เรียกว่าเวย์ค่ะ ซึ่งยังมีโปรตีนบางส่วนหลงเหลืออยู่ สามารถนำไปทำเป็นผงโปรตีนเวย์ได้นะคะ นิยมใช้ทำเป็นอาหารเสริมของนักเพาะกายค่ะ ต่อมานะคะ คือประโยชน์ของชีส ประโยชน์ของชีสเนี่ยจะช่วยบำรุงกระดูก ชีสเนี่ยอุดมไปด้วยโปรตีนและแคลเซียมเป็นส่วนประกอบสำคัญของกระดูก นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีและแมกนีเซียมที่ทำหน้าที่รวมกันกับแคลเซียมเพื่อช่วยให้กระดูกแข็งแรง ลดการเกิดโรคกระดูกพรุนและค่ะ ต่อมานะคะคือช่วยดูแลรักษาสุขภาพฟัน ช่วยเพิ่มน้ำหนักบางกรณีสำหรับคนที่เป็นโรคหรือเพิ่งหายป่วยที่มีน้ำหนักลดลงมากก็สามารถกินชีสเพื่อเพิ่มน้ำหนักได้ค่ะ ช่วยคุมน้ำหนักนะคะ เราสามารถเลือกทานชีสประเภทไขมันต่ำได้ ซึ่งจะมีคอเลสเตอรอลต่ำแต่ว่าโปรตีนสูงค่ะ คือทำให้รู้สึกอิ่มเร็วแต่ว่าอยู่ท้องได้นาน ต่อมานะคะคือช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย ชีสมีกรดอะมิโนซึ่งเป็นแหล่งที่มาของโปรตีน ถ้าเราได้รับโปรตีนเพียงพอจะทำให้ผิวพรรณมีความยืดหยุ่นป้องกันริ้วรอยและเพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นผม ทั้งยังช่วยทดแทนเซลล์ของเราที่สูญเสียไปในแต่ละวันด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อมาบทที่ 3 วิธีการดำเนินการนะคะ ในการจัดทำโครงงานเรื่องประสิทธิภาพการเกิดชีสเนี่ย มีวิธีการดำเนินงานดังนี้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีนมสด 225 มิลลิลิตร โยเกิร์ต 135 กรัม ผ้าขาวบาง ภาชนะสำหรับหมักชีส เตา และภาชนะสำหรับให้ความร้อน น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ และน้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ขั้นตอนการดำเนินโครงงาน 1. เตรียมวัสดุและอุปกรณ์ให้พร้อม 2. นำนมสด 225 มิลลิลิตรใส่ภาชนะสำหรับให้ความร้อนโดยใช้เวลา 10 นาทีในการอุ่นค่ะ เมื่อนมอุ่นแล้วให้ใส่โยเกิร์ตผสมให้เข้ากัน ใส่สารเพิ่มความเปรี้ยวและปิดภาชนะไว้ค่ะ หลังจากปิดไว้แล้วคอยสังเกตทุกๆ1 ชั่วโมง เมื่อส่วนผสมเริ่มแยกชั้นแสดงว่าเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดชีสแล้ว พักไว้1 คืนแล้วนำมากรองแยกเวย์กับเคิร์ดออก หลังจากนั้นนำเข้าตู้เย็นเพื่อให้เคิร์ดแข็งตัวเป็นชีสค่ะ 6. บันทึกผลการทดลอง และสุดท้ายสรุปผลและถ่ายวิดีโอการนำเสนอโครงงานค่ะ
ค่ะ และต่อมานะคะ บทที่ 4 ก็คือผลการดำเนินงานค่ะ ผลการดำเนินงานของโครงงานเรื่องประสิทธิภาพในการเกิดชีสนะคะ มีจุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้าดังต่อไปนี้ค่ะ เพื่อทดสอบว่าความเปรี้ยวเนี่ยมีผลต่อการทำให้เกิดชีสเร็วหรือไม่ค่ะ โดยสังเกตจากเวลาในการแยกชั้นของเวย์กับเคิร์ดนั่นเองค่ะ ซึ่งผลการทดลองของเรานะคะ เราจะแบ่งเป็น 3 อย่างก็คือ ใส่น้ำส้มสายชู ใส่น้ำมะนาว แล้วก็ไม่ใส่ทั้ง 2 อย่างเลยค่ะ ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่าการที่ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ จะเกิดแยกชั้นในตั้งแต่เวลา 1 ชั่วโมงแรกค่ะ ส่วนใส่มะนาว ใส่น้ำมะนาวนะคะ ก็จะเกิดในชั่วโมงที่ 2 ค่ะ แล้วก็ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ จะแยกชั้นในชั่วโมงที่ 6 ค่ะ ซึ่งตารางนะคะของเราก็ได้สรุปว่าการใส่น้ำส้มสายชูนะคะ จะทำให้เกิดชีสเร็วกว่านั่นเองค่ะ
ต่อไปบทที่ 5 นะคะ อภิปรายและสรุปผลการดำเนินการ การดำเนินการโครงงานเรื่องประสิทธิภาพในการทำชีสเพื่อสอบว่าความเปรี้ยวมีผลต่อระยะเวลาในการเกิดชีสหรือไม่ โดยทางผู้จัดทำได้แบ่งการทดลองออกเป็น 3 แบบ คือ น้ำส้มใส่น้ำส้มสายชู ใส่น้ำมะนาว และไม่ใส่ทั้งสองอย่าง สรุปผลการดำเนินโครงงาน จากการดำเนินที่ผ่านมา ได้ผลการทดลองตามสมมติฐาน คือ เมื่อใส่น้ำส้มสายชูแล้วทำให้เกิดการแยกชั้นของเคิร์ดกับเวย์ในระยะเวลาที่น้อยที่สุด คือเกิดชีสเร็วนั่นเอง โดยชีสมีส่วนผสมของน้ำส้มสายชูเกิดการแยกชั้นในระยะเวลา 1 ชั่วโมง ชีสที่มีส่วนผสมของน้ำมะนาวเกิดการแยกชั้นเมื่อผ่านเวลาผ่านไป 2 ชั่วโมง และชีสที่ไม่ได้ใส่ทั้งน้ำส้มสายชูและน้ำมะนาว เกิดการแยกชั้นเมื่อผ่านเวลาไป 6 ชั่วโมงค่ะ ปัญหาและอุปสรรค อย่างแรกเลยคือการตั้งไฟให้อุณหภูมิมีเท่ากัน อย่างที่ 2 ในการเริ่มทำโครงงานตอนแรกเนี่ยได้ใช้ชนิดนมที่เป็นตัวแปรต้นในการดำเนินงาน แต่เมื่อได้หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว พบว่าความเปรี้ยวจะเป็นตัวทำให้เกิดการแยกชั้นได้ดีกว่า จึงได้เปลี่ยนสมมติฐานและตัวแปรต่างๆค่ะ